สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการต่อสู้ที่สักวันนั้นต้องเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำที่ต้องปะทะกัน ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุด มันก็จะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวมันว่าในตอนนี้เนี่ยเรื่องของกลุ่มหนวดดำนั้นได้มาที่เอ็กเฮดซึ่งมันคือเรื่องราวที่เหมือนกับว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดว่ากลุ่มหนวดดำเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาไวขนาดนี้แล้วเขานะฮะก็ยังปรากฏตัวมาในสถานที่ที่พวกลูฟี่เนี่ยอยู่อีกด้วย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรื่องกลุ่มหนวดดำเนี่ยถึงแม้ว่าหนวดดำนั้นจะไม่ได้มาด้วยตัวเองก็ตามแต่ว่าเรื่องราวในตอนนี้นะฮะมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการปูเรื่องราวที่บอกว่าอีกไม่นานเนี่ยการต่อสู้ระหว่างหนวดดำและก็ลูฟี่นั้นกำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นนะว่าการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนและการต่อสู้นั้นจะอลังการขนาดไหนกันแน่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าความสามารถของหนวดดำในปัจจุบัน มันก็จะน่าเป็นห่วงนะว่าลูฟี่เนี่ยจะสามารถต่อสู้หนวดดำได้หรือไม่ เพราะว่าถึงแม้ในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยจะมีร่างเกียร์ห้าสุดแกร่งก็ตามนะฮะแต่ว่าหนวดดำในตอนนี้นี่ก็จะมีความสามารถสุดโกงเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือความสามารถของผลปีศาจสองผล ซึ่งนั่นก็คือผลกุลกุระที่มันเป็นความสามารถสั่นสะเทือนของหนวดขาว และก็ความสามารถที่น่าจะเป็นปัญหามากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือความสามารถของพลังผลปีศาจแห่งความมืด เพราะว่าด้วยความสามารถของผลในความมืดนั่นก็ชนะหนวดดำเนี่ยเขานั้นสามารถสัมผัสศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูนะฮะไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้ในตอนนั้น แถมกลุ่มหนวดดำนั้นยังมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถชิงพลังผลปีศาจจากคนอื่นได้อีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าคิดนะว่าความสามารถของลูฟี่ที่เป็นความสามารถของพลังผลปีศาจในตำนานนิกะ ความสามารถของลูฟี่เนี่ยจะเป็นพลังและความสามารถที่หนวดดำนั้นอยากได้และก็อยากชิงไปหรือไม่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวพวกนี้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่มีจุดบอดอยู่นะว่า การชิงพลังผลปีศาจของหนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นสามารถชิงพลังผลปีศาจได้ก็จริงแต่ว่าพวกเขานะฮะก็เหมือนกับว่าจะมีเงื่อนไขอยู่ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยชิงพลังผลปีศาจไม่ได้สำเร็จ คนที่ถูกชิงพลังผลปีศาจไปนั้นก็จะตายลงเพราะฉะนั้น การที่ตัวเอกหลักอย่างลูฟี่นั้นจะตายลงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นและก็เป็นไปได้เลยนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถในการชิงพลังผลปีศาจในแบบที่ผู้ใช้พลังผลปีศาจนั้นไม่ตายถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะพอมีโอกาสนะว่าหนวดดำเขาน่าอาจจะมีโอกาสชิงพลังผลปีศาจของลูฟี่ก็เป็นได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าลูฟี่นั้นเป็นตัวเอกนะฮะมันก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดลูฟี่เขานั้นถูกหนวดดำนั้นชิงพลังผลปีศาจไปจริงเนี่ยผมคิดว่ายังไงซะอาจารย์โอดะก็น่าจะเขียนเรื่องราวให้ลูฟี่นั้นได้รับพลังกลับมาอยู่ดีนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่า ความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานนิกะมันคือสายโซออนที่เหมือนกับว่ามันเนี่ยจะมีจิตวิญญาณและก็ความคิดเป็นของตัวเอง และด้วยเรื่องราวพวกนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยไม่มีสักครั้งที่พวกเขานั้นสามารถครอบครองพลังผลปีศาจนี้ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าหนวดดำนั้นจะมีความสามารถในการชิงพลังผลปีศาจเนี่ยแต่ผมคิดว่าด้วยความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานยังไงซะความสามารถของนิกะมันก็น่าจะกลับมาหาลูฟี่และก็เป็นของลูฟี่เพียงแค่คนเดียวนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนั่นคือถึงแม้หนวดดำเนี่ยเขานั้นจะไม่สามารถใช้พลังนิกาไปได้ก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังสามารถทำให้ลูฟี่นั้นไม่สามารถใช้พลังนิกาได้ซึ่งผมคิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็จะมีเรื่องราวที่แชงค์ที่เขานั้นได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็แสดงให้เราได้เห็นนะว่าคนที่มีความสามารถของฮาคิเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยเขานั้นก็สามารถแข็งแกร่งและก็ต่อสู้กับคนที่มีพลังผลปีศาจได้อย่างสบาย เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีพลังฮาคิที่แข็งแกร่งระดับแชงค์ในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยก็จะไม่ต้องกลัวหนวดดำว่าเขานั้นจะจับตัวแล้วก็ทำให้ลูฟี่เนี่ยไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจนิกาได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าลูฟี่นั้นจะไม่มีพลังนิกาแต่เขานั้นก็สามารถใช้พลังฮาคิที่มันแข็งแกร่งได้เหมือนกับแชงค์ได้อยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นทีนี้ก็น่าจะเหลือแต่ความสามารถและก็พลังที่ลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยจะต้องงัดมาเพื่อใช้ในการต่อสู้กันนั่นเองนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่าศึกการต่อสู้ระหว่างหนวดดำและก็ลูฟี่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นศึกการต่อสู้ที่มันดุเดือดที่ต่างฝ่ายต่างมีพลังมหาศาลและพวกเขาเนี่ยก็ซัดกันอย่างสูสีด้วยพลังที่ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าต่อให้หนวดดำนั้นจะมีความสามารถนะฮะที่ทำให้ลูฟี่นั้นไม่สามารถใช้พลังนิกาได้ชั่วคราวเนี่ยแต่ว่าในตอนนั้นลูฟี่นี่ก็ยังมีพลังฮาคิที่เขานั้นสามารถนำมาใช้ในการต่อสู้ได้อยู่ดี มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เรามาคุยกันในคลิปนี้นะว่าลูฟี่เนี่ยผมคิดว่าในตอนนั้นต่อให้ลูฟี่นั้นไม่สามารถใช้พลังนิกาได้เนี่ยแต่ว่าด้วยความสามารถของแชงค์ในตอนล่าสุดมันก็ทำให้เราได้เห็นชัดแล้วนะว่าเพียงแค่ฮาคิเพียงแค่อย่างเดียวมันก็สามารถต่อสู้แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นได้แล้วนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ